นโยบายการบริหารงานส่วนจังหวัดที่ดีต้องมาจากการรับฟังปัญหาของประชาชนคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนำเสนอวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนเชียงใหม่และจังหวัดโดยรอบผ่านนโยบายระดับท้องถิ่นและระดับชาติโดยยึดคุณค่าความเป็นสากลหลากหลายและเท่าเทียม
เราคงไม่คุยเรื่องวันที่เจ็ดสิงหากันแล้วเนาะ นะครับ คือ ผมก็จะบอกว่า ไม่ว่าวันที่เจ็ดสิงหาจะเป็นอย่างไรนะครับ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราพรรคก้าวไกลยัง เดินหน้าเหมือนเดิม เพื่อผลักดัน การสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมไทยให้กับการเมืองไทยโดยไม่หวั่นไหว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วเป้าหมายสำคัญ อย่างที่ผมเอง ได้พูดไปหลายที่แล้วว่า เป้าหมายสำคัญทิศทางการทำงานของพรรคก้าวไกลหลังจากนี้แม้วันนี้ เราจะยังเป็นฝ่ายค้าน แต่เราจะทำงาน ด้วยยุทธศาสตร์การเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก ฝ่ายค้านเชิงรุก หมายความว่าอย่างไรนะครับอธิบายกันอีกทีก็คือ วันนี้เป็นฝ่ายค้านแต่เป้าหมายสำคัญที่สุด ภารกิจ ยุทธศาสตร์ ที่เราให้ความสำคัญที่สุด ไม่ใช่การเป็นฝ่ายค้านที่จะจ้องที่จะล้มรัฐบาล ทุกวันนั่งคิดว่าจะล้มรัฐบาลยังไง พรุ่งนี้จะค้านเรื่องอะไรไม่ใช่ แต่การเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกคือการเดินหน้า เตรียมพร้อมการเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดให้กับประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้า นี่จึงเป็นที่มานะครับ ของงาน อย่าง Policy Festival ซึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการทำงานนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานเท่านั้น งาน Policy Festival เราจัดขึ้นมานะครับเพราะอยากจะยกระดับการทำงาน ทางด้านนโยบายของพรรคการเมืองของสภาผู้แทนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าในฐานะพรรคการเมืองในฐานะที่มีบทบาทสำคัญที่จะกำหนดนโยบายสาธารณะ พรรคการเมืองต้องยกระดับการทำงานนโยบายอย่างเป็นมืออาชีพกว่านี้ นะครับ ต้องพร้อมมีนโยบายมีวิสัยทัศน์ใหญ่ๆไม่พอ ต้องลงลึกนับแต่นี้ไปต้องลงลึกในระดับที่ทำนโยบายออกมาเป็นโรดแมปให้ได้ว่าในรายละเอียดการผลักดันไปสู่เป้าหมาย นโยบายแต่ละเรื่องต้องทำยังไง นโยบายแต่ละเรื่อง เกี่ยวข้องกับงบประมาณไหม เกี่ยวข้องกับหน่วยงานไหนบ้าง เกี่ยวข้องกับระเบียบกฎหมายอะไรบ้างที่จะต้องจัดการ ต้องลงรายละเอียดขนาดนั้นพร้อมกับสร้างทีมที่พร้อมจะบริหารนโยบายแต่ละเรื่องให้ชัดเจน นี่คืองานฝ่ายค้านเชิงรุกของพรรคก้าวไกล นะครับ แล้วงานแบบนี้เราก็จะจัดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อจะสร้างเวทีนโยบายเพื่อจะสื่อสารสองทางกับพี่น้องประชาชน ปีหน้าปีถัดๆไปก็จะดีกว่านี้ เราอยากจะมีงานมหกรรมใหญ่ๆแต่ละปีที่เป็นเวทีถกเถียงกันอย่างจริงจังในเชิงเนื้อหานโยบายด้วยนะครับซึ่งก็จะ ดีขึ้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนับแต่นี้เป็นต้นไป ไม่ว่าเจ็ดสิงหาจะยังไง หมุดหมายเป้าหมายชัดเจนเดินหน้าเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้าให้ได้ครับ ทีนี้วันนี้มาจัดที่เชียงใหม่ นะครับ ผมก็อยากจะเกริ่นเปิดงาน เชื่อมโยงกับเชียงใหม่สักนิดหนึ่ง ในมุมมองส่วนตัวเลยนะครับ ในมุมมองส่วนตัวเลย หลายท่านอาจจะทราบแล้วว่าผม มีบ้านอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ผมผมก็เลยอยากจะพูดถึงเชียงใหม่ในสายตา คนในแบบคนนอก คนในแบบคนนอกนะครับเพราะพื้นเพผมไม่ใช่คนเชียงใหม่ นะครับ ผม กับภรรยา ตัดสินใจย้ายมาอยู่เชียงใหม่เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ ตอนที่คิดว่า เราอยากจะเอาลูกมาเรียนประถมที่นี่ ทำไมคนนอกอย่างผมถึงสนใจเชียงใหม่ เชียงใหม่ ในหลาย หลายตัวชี้วัด ต้องถือว่าเป็นเมืองอันดับสองของ ประเทศไทยรองจากกรุงเทพนะครับ เป็นเมืองใหญ่อันดับสองรองจากกรุงเทพ ในสายตาคนนอก เชียงใหม่ มีทุกอย่างที่กรุงเทพมี เรามีโรงพยาบาล ที่ดี ที่สุดอันดับต้นๆในประเทศและน่าจะดีที่สุดในภาคเหนือ ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยของรัฐ ใช่ไหมครับเป็นโรงเรียนแพทย์ มี โรงพยาบาลเอกชนจำนวนมากพร้อม เชียงใหม่ มีทุกอย่างที่กรุงเทพมีคุณจะหาอะไรห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ บริการอำนวยความสะดวกต่างๆมีโรงเรียน ที่มีคุณ ที่เรามองว่ามีคุณภาพไม่แพ้ใคร ในประเทศให้เลือกเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนรัฐโรงเรียนเอกชนมีสถาบันอุดมศึกษาเยอะ มากนะครับมีสถาบันวิจัยเยอะมาก กองอยู่ที่นี่ เรามี เราเชียงใหม่ถูกมองในสายตาคนนอกเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ ของภาคเหนือ เรามี สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่าง มีอะไรครับ อยากจะได้หาร้านหนังสือดีๆร้านอาหารดีๆอยากจะ ไปชมศิลปะแกลเลอรี่มีทุกอย่าง ที่คนกรุงเทพต้องการ แล้วเราก็ยังมีในสิ่งที่ เชียงใหม่ มีสิ่งที่คนกรุงเทพไม่มีอีกเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่อยู่ใกล้เมืองนิดเดียว มีเวลามีกิจกรรมสำหรับครอบครัวอย่างผมที่คิดว่าเราจะมาเลี้ยงลูกที่เชียงใหม่ ให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะครับ ในขณะที่คนกรุงเทพต้องรถติดหลังเลิกเรียน ชั่วโมงสองชั่วโมง เรามีอะไรอีกเยอะแยะนะครับ ที่กรุงเทพไม่มี นี่คือเชียงใหม่ในสายตาคนนอกครับ แต่ผมว่าเมื่อผมมาเป็นคนในแบบคนนอก ตั้งแต่สิบปีที่แล้ว ผมกลับพบว่า เชียงใหม่มัน สุดท้ายมันเป็นสวรรค์ของคนนอกอะ แต่สำหรับพี่น้องคนเชียงใหม่แล้ว หลายเรื่องเลยที่คนนอกเข้ามา enjoy หรือว่า ตักตวงกับมันมัน มันไม่ใช่เรื่องที่คนในจะเอื้อมถึง มันไม่ใช่เรื่องที่คนในจะเอื้อมถึง ร้านอาหารดีๆ แพงๆ ไม่ใช่ชีวิตประจำวันของคนเชียงใหม่ คนเชียงใหม่ ไม่ได้มีศักยภาพทางเศรษฐกิจ ที่จะไปจับจ่ายใช้สอย ในสิ่งที่คนนอกเข้ามาซื้อ ตอนเช้าชีวิตประจำวันของเราคือ ซื้ออาหารง่ายๆที่กาดใช่ไหมครับสิบห้าบาทยี่สิบบาท เพราะเราไม่สามารถ ใช้ชีวิตประจำวันกับร้านกาแฟ ชิคๆคูลๆร้านอาหารแถวนิมมานไม่ใช่ชีวิตประจำวันของเรา แล้วพอผมไปดูนะครับ ตัวเลข บางอย่างที่น่าสนใจก็ตกใจนะครับ พี่น้องรู้ไหมว่า ถ้าเราดูตัวเลขคนจนเป้าหมาย ที่สำรวจโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับ ตัวเลขคนจนเป้าหมาย คือตัวเลขที่ไม่ใช่ดูเฉพาะเรื่องรายได้อย่างเดียว แต่ดูมิติอื่นๆด้วยนะครับชีวิตความเป็นอยู่ อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยจะทำรายงานบอกว่าแต่ละจังหวัดมีคนจนเป้าหมายที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เท่าไหร่เท่าไหร่ พี่น้องเชื่อไหมครับตั้งแต่ปีหกสิบเป็นต้นมาจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีตัวเลขคนจนเป้าหมายสูงที่สุดอย่างต่อเนื่อง สูงที่สุดในข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยนะครับ เอาล่ะเราอาจจะบอกว่าเชียงใหม่คนเยอะ ตัวเลขมันก็เยอะ แต่ถ้าเราไปเทียบอย่างโคราช ซึ่ง คนเยอะ เหมือนกันนะครับ ตัวเลขคนจนเป้าหมายคิดเป็นสัดส่วนกับประชากรเชียงใหม่ก็ยังสูงกว่า แล้วมีอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูนะครับ ดัชนีความก้าวหน้าของคนครับ นี่เป็นข้อมูลของสภาพัฒน์ หน้าตกขอขอดูอันแรกก่อนนะครับ ดัชนีความก้าวหน้าของคน นับตั้งแต่ปีห้าห้ามาเนี่ยของเชียงใหม่ตกลงอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆอยู่ ตกลงต่ำ ไปต่ำกว่าเส้น ที่ควรจะเป็นเยอะมาก ดัชนีความก้าวหน้าของคนของเชียงใหม่อยู่ ในสิบอันดับท้ายนะครับ ของประเทศอยู่ในกลุ่มสิบอันดับท้ายของประเทศ มา หลายปีแล้วนะครับ ดูกราฟนี้นะครับ พี่น้องเชียงใหม่อันหน้าต่อไปครับ ขอขอหน้าต่อไปครับ ซึ่ง ดัชนีความก้าวหน้าของคนผมก็คิดง่ายๆว่า คือดูว่าความเป็นไปได้แนวโน้มที่คนจะ มีอะไรล่ะความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นในอนาคต มันเป็นยังไง เราอยู่อันดับ อยู่ในกลุ่มสิบอันดับท้าย เป็นดัชนีที่ดูแบบองค์รวมไม่ว่าจะเป็นมิติทางด้านสุขภาพสาธารณสุข การศึกษา คุณภาพของงานอัตราการมีงานทำ นะครับ ที่อยู่อาศัย ชุมชนบริการสาธารณะ น่าตกใจไหมครับ เมืองอันดับสองของประเทศไทย แล้วนี่คือ มุมมองของผมในฐานะ คนคนในแบบคนนอกที่มาอยู่เชียงใหม่ย้ายบ้านมาอยู่เชียงใหม่เมื่อสิบปีที่แล้ว นะครับ เอาเอาลงได้ครับ เนาะ นี่เป็นเป็นตัวอย่างที่ผมกำลังบอกว่าเราอยู่ในสถานการณ์ แบบไหน นะครับเรากำลังอยู่ในสถานการณ์แบบไหน เชียงใหม่ที่คนนอกมองมาเป็นที่ที่น่าอยู่น่ามาเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง นะถ้าพูดแบบนายกเราเป็นฮับเต็มไปหมด เอาสักกี่ฮับ นะครับ แต่มองจากคนในเข้ามา มันมีคำถามว่าเชียงใหม่มันเป็นเชียงใหม่ของใคร เชียงใหม่ที่คนนอกเข้าใจเป็นเชียงใหม่ของใคร นะครับ นี่เป็นโจทย์ นะครับซึ่งวันนี้ทั้งวัน เดี๋ยวเราจะมีหลายเรื่อง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นโจทย์ใหม่อีก นะครับอันนี้ก็เป็นทั้งคนนอกและคนในก็มีปัญหา คนคนนอกก็อาจจะ หนีเชียงใหม่มากขึ้นแต่คนในหนีไม่ได้จะเอายังไง นะครับ เราจะเปลี่ยนเชียงใหม่รวมถึงล้านนา นะครับยังไงในหลายมิติเดี๋ยวสสเราจะมาชวนคุยนะครับ แล้วก็ ก่อนที่คุณพิธาจะมาพูดอะไรทิ้งท้ายกับพวกเราในวันนี้ ก็เราเชิญนะครับว่าที่นายกอบจเชียงใหม่กับว่าที่นายก อบจลำพูนของก้าวไกลเรามาสนทนากันเรื่อง ระเบียงเศรษฐกิจเชียงใหม่ลำพูน มันคืออะไรและทำไมเชียงเราควรจะมองมิติการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่นี้ เชียงใหม่กับลำพูนแยกออกจากกันไม่ได้ นะครับ สุดท้ายนะครับผม คิดว่า ผมอยากชวนพี่น้องประชาชน มาทำมาพัฒนา นโยบายร่วมกันใช้พื้นที่ของพรรคการเมือง เป็นช่องทางหนึ่งในการผลักดันความหวังความปรารถนา เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของพี่น้อง นะครับและการเมืองไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเมืองระดับชาติเท่านั้น การเมืองท้องถิ่น สำคัญไม่น้อยกว่ากันและ กระทบเกี่ยวโยงกับชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่เช้า จนค่ำ แต่ต้องบอกว่าคนไทยเราอาจจะให้ความสำคัญกับการเมืองท้องถิ่นน้อย กว่าการเมืองระดับชาตินะครับแต่เรายืนยันว่าเรื่องนี้สำคัญ รวมถึง ไม่ใช่สำคัญเฉพาะ ไปช่วยกันเลือกผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นเท่านั้น แต่ต้องช่วยกันผลักดันเรื่องการกระจายอำนาจ ให้ก้าวหน้ากว่านี้ เราต้องการอำนาจ ต้องการเพิ่มอำนาจให้กับคนในแต่ละพื้นที่ให้มีอำนาจในการกำหนดอนาคต ของตนเองให้มากที่สุด ต้องเอางบประมาณส่วนใหญ่ของประเทศมาอยู่กับท้องถิ่นให้ใกล้ประชาชนมากกว่านี้ บุคลากรเจ้าหน้าที่รัฐ ส่วนใหญ่ ในประเทศต้องสังกัดท้องถิ่น ไม่ใช่หัวโตแต่ตัวลีบเหมือนในปัจจุบัน นี่เป็นทิศทางที่จะต้องผลักดันและต่อสู้ ใช้เวลา อีกพอสมควรนะครับก็อยากจะย้ำว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญนะครับนั้นเนี่ย ก็คิดว่า พอจะเป็นน้ำจิ้มนะครับว่า ทำไมเรามาถึงจัดงานในวันนี้แล้ว วันนี้เราจะได้พูดคุยอะไรกันบ้างและหลังจากนี้ ก็อยากจะเชิญชวนเดินทางไปด้วยกัน ทำงานไปด้วยกันนะครับเพราะนโยบายที่ดีเป็นไปไม่ได้ที่ จะไม่มาจาก ความคิดข้อเสนอของพี่น้องประชาชนการทำนโยบายที่ดีต้องเป็นการ ระดมนะครับสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการและมีความเห็นเข้ามา ผสมผสานนะครับกับความรู้ความเชี่ยวชาญ ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเข้าใจสิ่งที่พี่น้องประชาชนเจอและต้องการจริงๆด้วยนะครับ
Music.